วันนี้นะครับ TESR Lab ของเรานะครับทำการแยกขยะแล้วนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
I won't come close, but I know you're up in my up.
โอเค ก็ในเบื้องต้นนะครับ เราก็จะทำการแยกขยะออกเป็น 3 แบบ ขยะ 3 แบบมีอะไรบ้าง มีขยะทั่วไป ขยะทั่วไปก็จะใส่พวกขยะที่ย่อยสลายไม่ได้ย่อยสลายได้นะครับ <coughs> เป็นที่เราใช้ทั่วไปในชีวิตประจำวันของเราใช้กันเยอะๆเลย ขยะรีไซเคิล ขยะรีไซเคิลนี่ก็จะเป็นพวกพลาสติกที่มันนำกลับไปใช้ใหม่ได้นะครับ พวกแก้วน้ำหรือว่า พวกกระป๋องน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เศษอาหาร เศษอาหารก็ไว้ใส่ พวกเศษอาหารที่เรากินที่มันเหลือจากการกินของเราเป็นพวกของสดนะครับ แบบอาหารสดอะไรเงี้ย ก็จะเอาใส่ ในอาหารสดแบบนี้ครับ เราต้องแยกไว้ แล้วเราสามารถนำพวกขยะพวกนี้ บางส่วนเนี่ยเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ อย่างเช่น พวกกระป๋องหรือขวดเงี้ยครับอย่างกระป๋องบ้านเราก็สามารถเอาไปทำพวกขาเทียมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ขวดเนี่ยก็สามารถไป redesign แล้วก็ไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ได้ พวกเศษอาหารเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถที่จะไปทำเป็นปุ๋ยหมักก็ได้นะครับทำให้ใช้พวก แก๊สหุงต้มอะไรแบบนี้เชื้อเพลิงแบบไบโอครับผมประมาณนี้ครับ